สวัสดีครับ สวัสดีนานานักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ จิมพาเลาะ วันนี้นะครับผมก็พามาตกปลาแม่น้ำบางปะกงนะครับ ซึ่งเป็นปลาทับทิมนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็เตรียมอุปกรณ์นะครับ เตรียมราวางคันนะครับ แล้วก็ที่วางคันนะ แล้วก็หมุนปักไว้ตรงนี้นะครับ ตรงกระติก แล้วก็โลเก็บสายนะครับ
อะไรวะเนี่ย
ตรงนี้ วันนี้จะตกระยะ 2.7 นะครับ ก็เอาโลเก็บสายออกมานะครับ แล้วก็มัดปลายไหมเข้าไปเรียบร้อยนะครับ แล้วก็หาทุ่นนะครับ ทุ่นดอกเล็กนะครับ วันนี้ ตกแบบไม่ตายนะครับ
เฮ้ย ปกติของ
ตะกั่วหนักๆหน่อยนะ เพราะว่าน้ำมันไหลนะครับ ส่วนเหยื่อนะครับ เป็นเหยื่อตกปลานิลนะครับ แล้วก็ผสมกับเหยื่อ KNK นะครับ ไปนะครับให้เกต ผสมคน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  แล้วก็ผสมน้ำเข้าไปนะ ผสมน้ำเสร็จแล้วพักไว้ประมาณ 3 นาที แล้วก็คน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 ให้เข้ากันนะครับ แล้วก็ปั้นเม็ด เสร็จนะครับ ตก2ขอนะครับ ตกไปเลย โอเคนะครับ ไปดูกันว่าจะมีตัวไหมครับผม
อุ้ยมาแล้วครับมาแล้วครับ ร้อยครับ โอ้โห กับทิมโบ้ครับ โอ้โหนี่ครับ โอ้โหนะครับ สวยครับ